ไป
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นสิบล้อกันนะครับ
กับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ฉนวนสิบล้อซิ่งนะครับ
อยู่กับถนนสิบล้อซิ่งนะครับ รถแต่งทุกคันนะครับ ยกเว้นคันเขียว เละเลยครับ
โดน
แต่ในเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับ
โดนชนมาแล้วครับ
เนี่ยคนเนี้ยครับ ไปขี่ตกคันนาครับ คว่ำเลยครับ
น้องน้องถ่ายออกตัวยกหน้าเลย
นี่ครับ อันนี้คนที่ไม่อยากเล่นนะครับ กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ เป็นเจ้าของรถสิบล้อนะครับ
น้อง
อูอะไรนะครับ บอกนะครับ
น้อง
อูอะไรครับ
มึงบอกอีก
อ๋อ เขาไม่บอกครับ แต่ผมรู้ อูรอจุดรัชชานนท์ครับ ไปดูคนอีกคนนี้กัน คนนี้นะฮะกำลังขึ้นทราย กำลังขึ้นทรายอยู่นะฮะ กำลังขึ้นทรายอยู่
ตายฟ้าผ่าเปี้ยงกลางวงทำไงอะ
ขึ้นทรายอยู่ ไปแล้วนะฮะไปแล้ว
ยาขับกิ้งเลยนะฟ้าผ่ากลางวงอะ
คันนี้กำลังขึ้นนะฮะ ไปแล้ว แต่งทุกคันนะแต่งทุกคัน
ถ่ายวันไหนไม่ถ่ายนะ
คันนี้เออนะครับ
ถ่ายวันฝนตกโอ้โห
คันนี้เออ คันนู้นไปเทนู่นแล้วครับ เทนู่นแล้ว
ถ่ายวันฝนตกไอ้ปวดอยู่ได้แล้ว ไอ้สาวควยแล้วก็ผมก็ไปดูแล้ว
มาดู รถคันนี้กัน ฮีโน่ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรเดิมๆ ดูครับ คนนู้นไม่มาเล่นเลยครับ มาดูนี่กัน
ผมจะออกแรงแล้ว
วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้วก็คว่ำอย่างดิจิตัลนะครับ
น้ำ
จอดนะครับ จอดนะครับ ขอชมหน้ารถหน่อย สวยนะครับ สวย ลากดินเต็มคันรถเลยฮะ โอ้โห ดีมาก คันนู้นคว่ำนะฮะ คันนู้นพลิกคว่ำไปแล้ว
เหี้ยหน้ารถกู
คว่ำไปแล้วนะฮะ คันนี้ หลุดเลยนะฮะ เนี่ย หลุดเลยครับ นี่ครับ หลุดเลย หลุดเลย หลุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ขอซ่อมก่อนนะครับ ผมขอจบการถ่ายคลิปแค่นี้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาถ่ายใหม่ครับขอบคุณครับ